เพ iesen, ื่อนทีมงานทุกคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับกับไอ้เกมเนี้ยเดคนนเมเร่มอะละเวลา่นก่ยกเลยต่เาอนทีเดียครับเ่้เยไม่คเต็มที่สิบคนวัน่อนกเ็สคนแล้ว เคยมาเลย่ไมไม่ต้อไมอย่กบเคืนนี้ดีก่าอย่างได้รอหลกสี่บ้าแม่เ่นอยื่พคืนพี่ตัวหนิก็สายเนียนนะพี่ตัวนิกอ่ะเยอะไม่ได้พี่นปากนได้เป็นตอนไหนปะจริงจริงพี่นนไม่ค่อยเนียนื่นเ้นินะคะอ ใครวะคู่ใหญ่ตัวที่เป็นค่ใหญ่ตัไม่อยู่กับพี่คกต้เสียว้าตเองนมืองตอนที่เลิกเกมแบบใหญทำยางเงี้ยมึงจะพูดบาใครนะแม่ไม่คู่คู่คนใหญ่นะเขาแบบก็เหมือนกันใหญแบบอย่าไปเล่ก็ไม่ฟังวะนี่ก็มึงลอกกิลสกูสกูดาไอ้กูได้ ไม่แปลงโกเล้าแต่อยากแพ้ก็แล้วแต่โดนไปทำไมล่ะแปงเย่าแป่าเอยูเลยเป็นห่ะว่ไปเป็นแค่นี้รึเปล่เพราะกูอยู่กัน่งคนไม้อกูเปล่ไม่แวสดงว่าคนออยากแพ้ค่ะข้าเยพวกบ้าเย้าเจอศรแลก็ไปแล